ก่อนเริ่มฤดูกาลเนี่ยทุกคนรู้โอ้โหทีมมี squad ใหญ่
อืม
มีตัวผู้เล่นใครเล่นก็ได้แต่ถ้าสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวแรกใครก็ได้ไม่ได้
อ่าคุณเอิร์ธก็ถามมาเจริญศักดิ์ไม่เข้าระบบจริงไหมครับพี่ธง
จะใช้คำว่านั้นก็ได้
อืม
อืม
ต้องปรับตัวอีกเยอะ
ก็ใช่ไง
คือคือระบบของเทกุเนี่ยเป็นระบบเอ่อปีกเนี่ยหุบเข้ามาเล่นในพื้นที่ half space ถ้าจะเล่นหุบเข้ามาในพื้นที่ half space เหมือนปฐมพลแน่นอนเขาจะยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยคุ้นชินมากนักแต่ถ้าเมื่อไหร่ดันก็ออกริมเส้นมันก็จะทำให้เขาประสบความสำเร็จแต่อย่างที่ว่าเทกุเขาวางโมเดลมาเป็นแบบนี้อืม
อืม อ่าแล้ว rotation เยอะพี่ธงเอาอีกแล้วบีจีเนี่ยชอบเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไอเกมที่ต้อง rotation ก็จบไม่ได้
อืม
ไอเกมที่จะเอาจริงเอาจริงสุดท้ายต้องยื้อใช้ชุดเดิมลงไปเล่น
อืม
มันส่งผลเยอะไหมพี่ธง
เรื่อง rotation
เออ
พิสูจน์มาสองเกมแล้วเอ่อเรื่องผลการแข่งขันเราอาจจะละเอาไว้แต่เรื่องของรูปเกมออกมาเนี่ยก่อนเริ่มฤดูกาลเนี่ยทุกคนรู้โอ้โหทีมมี
โอ้ อืม
squad ใหญ่
อืม
มีตัวผู้เล่นใครเล่นก็ได้
อืม
จริงใครเล่นก็ได้แต่ถ้าสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวแรกใครก็ได้ไม่ได้
อ่าเออประโยคนี้ประโยคนี้
เจเจเจมีความรู้สึกแบบไหน
ก็เข้าใจครับเข้าใจครับ
ดีนะ ประโยคนี้ดีนะเพราะว่าหลายคนบอกเฮ้ยทีมใหญ่ squad ภาษาอังกฤษเขาเรียก squad depth หรือผู้เล่นในแนวลึก
อ่ะครับครับ
เยอะแต่ว่าสิบเอ็ดตัวจริงไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะ
ใช่ถ้าต้องการผลความเป็นเลิศความชัวร์หรือว่าเปอร์เซ็นต์ชนะมากๆเนี่ย
เออ อืม
เออเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าชุดที่ดีที่สุดของ บี จี เนี่ยมีใครบ้าง
อ่า
ให้แฟน บี จี พูดมาสิบคนเนี่ยรับประกันได้ว่าเหมือนกันอย่างน้อยแปดคนหรือเก้าคน
อ่า
ครับครับ
อืม
อืมก็ส่งผลนะสำหรับการ
ครับ
rotation ของเทกุนะ
ครับ
เพราะว่าตอนเนี้ยสิ่งที่เทกุมีปัญหาคิดเยอะเรื่องตัวริมเส้นเปลี่ยนตลอด
เออ
อืมอืมอืมครับ
เนาะทั้งแบ็ค ทั้งปีกทั้งสองข้างแต่จุดสำคัญที่เทกุไม่ควรไปแตะเนี่ยมันเหมือนกับเกาไม่ถูกที่คันคือคุณอย่าไปเปลี่ยนแกนแนวดิ่ง
อืม เออคอของทีมอ่ะ
ประตูเนี่ยนิ่งแล้วใช่ไหม
คอของทีมอ่ะเขาเรียกเขาเรียกคอของทีม
เออคอของมันอะกองหลังเนี่ย คุณเปลี่ยนทีเดียวจริงเปลี่ยนแค่ตัวเดียว
เปลี่ยนคู่เลยไง
มีผลครับมีผลเรื่องการสื่อสารมากเลยแล้วก็เหมือนว่าโจทย์เขาโจมตีด้วยวิธีการนี้อยู่แล้วเอาแต่จุดสำคัญคือผมงงมากว่าคุณอยากเล่นบอลเจาะด้านข้างแต่ตัวข้างคุณนี่ผ่านมาหกเกมพี่ธง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม
อืม
เปลี่ยน rotation จนแบบเดายากเลยครับว่าว่าใครคือลงตัวใช่
เออ ยังไม่ลงล็อกเลยนะ เออถ้างั้นถ้างั้นถามพี่ธงเสริมจากพี่เจเนี่ยคุณเอิร์ธจะถามมาเจริญศักดิ์ไม่เข้าระบบจริงไหมครับพี่ธง
ใช้คำว่าเอ่อจะใช้คำว่านั้นก็ได้
อืม
อืม
ต้องปรับตัวอีกเยอะ
ก็ใช่ไง
คือคือระบบของเทกุเนี่ยเป็นระบบเอ่อปีกเนี่ยหุบเข้ามาเล่นในพื้นที่
อืม
half space
อ่า
พอเล่นในพื้นที่ half space เนี่ยเอ่อสถานการณ์ที่เขาเคยเล่นประจำคือด้านขวาเป็นริมเส้น
อ่าแล้ววิ่ง
ด้านซ้ายหรือด้านหน้าเป็นคู่ต่อสู้เขาจะมีสถานการณ์ที่เอาชนะอยู่แค่ประมาณแบบนี้ภาพจำเขาจะอยู่แค่นี้
อ่า อ่าอ่าเข้าใจ
แต่ทีนี้พอมาอยู่พื้นที่ half space ภาพจำเขาเนี่ย
กว้างแล้วทีนี้
ภาพจริงมันเป็นแทบจะสามร้อยหกสิบองศา
เออ
ดังนั้นสิ่งที่เขาเคยประสบมาแล้วประสบความสำเร็จมันมันต้องสร้างประสบการณ์เพิ่มขึ้น
อืมอืมอืม
มันมันค่อนข้างชัดเจนว่าเอ่อถ้าจะเล่นหุบเข้ามาในพื้นที่ half space เหมือนปฐมพลแน่นอนเขาจะยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยคุ้นชินมากนักแต่ถ้าเมื่อไหร่ดันเขาออกริมเส้นมันก็จะทำให้เขาประสบความสำเร็จแต่อย่างที่ว่าเทกุเขาวางโมเดลมาเป็นแบบนี้อืม
อืม อ่าก็ที่พี่เอิร์ธถามมา ก็ไม่เข้าจริงๆนั่นแหละเป็นแต่ว่าต้องให้เวลาปรับตัวไปก่อน
ครับ
คือตอนนี้นะ
ครับ
อ่านะตอนนี้นะ
อ่าถ้าถามตอนนี้ก็ตอบตอนนี้
เออก็ตอบแบบ
ตอบตอนนี้ครับ
อ่า
นี้ก็ตอบแบบนี้
อนาคตไม่แน่
คุณป้าบอกว่าเจริญศักดิ์ไม่เห็นเก่งเหมือนตอนอยู่สมุทรปราการ
เออ อยู่ผิดที่ผิดทางดีกว่า
อ่า
อยู่ผิดที่ผิดทาง
หรืออีกจุดหนึ่งไหมพี่ธงปราการเหมือนที่พี่เจบอกพอเป็นทีมรองบอลปั๊บรับแล้วโต้ไง
อืม
แนวดิ่งเลยทีนี้แต่พอถ้าบิวอัพปั๊บมันมันคนละแบบแล้วทีนี้
ใช่ไงก็ ครับอยู่ผิดที่ผิดทาง
อืม
อ่า
ณตอนนี้ครับ
อืมอืมอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็คงต้องปรับต้องใช้ใช่ใช่เพราะว่ามันเอาไป
เดี๋ยวก็ต้องหาวิธีจนได้แหละเพราะเพราะเขาซื้อมาแล้วอะ
อืม
เอาไปเนี่ยเขาต้องใช้อยู่แล้วก็เหมือนกั่บที่คนตั้งคำถามช่วงแรกของวรชิตมันก็ไม่ได้ดี
ใช อ่าถูก
อ่าสุดท้ายเขาก็รู้อะว่าเขาซื้อไปราคาขนาดนี้เขาต้องทำอะไรกับมัน
อืมอืม
ระดับเทกุน่าจะน่าจะปรับได้
อ่า
ใช่
แต่ก็แต่แต่ถ้าจะปรับแล้วจะใช้จริงๆเนี่ยมันต้องเดินไปกับผลงานนะ ถ้าผลงานยังเสมอยังไม่ชนะยังเสมอเนี่ย
<laughs> เออเออ
อ่าผลงานทีมนะอืม
ไม่ไม่ปรับแล้วนะ
มาใช่ก็ต้องเอาทีมเป็นหลักแล้ว
ไม่ปรับ เอาทีมเป็นหลักเอาผลงานแล้วเพราะการทำงานอาชีพ
ใช่แล้วมันกลายว่าตัวที่หมุนมาเนี่ยมันจะมีโอกาสนั่งยาวๆแล้ว
นั่งยาวๆ
ใช่
อืมอืม
นั่งยาวๆเลย
อ่ะถ้างั้นเสริมนี่เขาบอกว่าคุณเกมบอกว่าถ้ามาบุรีรัมย์ จะลงตัวกว่านี้ไหมจะต้องปรับตัวนานเท่านี้ไหม
มาบุรีรัมย์
เจริญศักดิ์
มาบุรีรัมย์ปรับตัวไม่มากอาจจะใช้ได้เลยก็ได้เพราะบอลบุรีรัมย์เป็นบอลพุ่ง
อ่า
ปุ้งปุ้งไปข้างหน้าพุ่ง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 ใส่พุ่งใส่เจริญศักดิ์ถนัดแต่บอลของบีจีตึ๊ก
อ่าอ่า <laughs> โอเคเข้าใจเข้าใจ
นะบอลบุรีรัมย์ปุ้งปุ้งปุ้งทำท่านี้เนี่ยคือคือ
อ่าอ่า
คือ ถามว่ารุ่งกว่าไหมณตอนนี้ขอวิเคราะห์จากประสบการณ์ตัวเอง น่าจะทำผลงานได้ดีกว่าอยู่บีจีครับ
อ่าแต่ว่าก็ไม่มีใครรู้นะ
ครับไม่รู้ครับ
อืมอืมอืม
อันนี้คือเราก็คือ what if นะก็คือ
อ่าเข้าใจ
ถ้าเกิดถ้า
ครับ
แลกเปลี่ยนกัน
เกิดอ่าแลกเปลี่ยนกันนะพี่ๆนะเพราะว่าคอมเมนต์กันมาเยอะมากเราก็พยายามจะดึงคอมเมนต์มาเพื่อให้มีส่วนร่วมกันนะอย่างที่บอกไปเนี่ยคุณณัชนนท์บอกใช่ค่ะพี่ยิมมาแรกๆก็โดนด่าเหมือนกัน
ครับ ครับ อืม
เพราะนั้นก็ปรับตัวได้ก็ค่อยว่ากัน
อืม
ครับ
นะก็ถือว่าออกสตาร์ทไม่ดีเหมือนปีที่แล้วเพราะว่าห้านัดแรกปีที่แล้วได้เจ็ดคะแนนปีนี้ได้แปดคะแนนก็คือออกสตาร์ทแย่
ครับ
คือเอาง่ายๆเหมือนเป็นพวกเครื่องดีเซลอะทีนี้ บี จี เนี่ยตอนนี้แข่งน้อยกว่าชลบุรีนัดหนึ่งแต่ตามหลังตอนนี้กดไปเจ็ดแต้มแล้วนะ
ครับ
ใช่
เท่ากับว่าถ้าเกิดมองถึงเรื่องของแต้มจริงๆเนี่ยต้องชนะสามและชลบุรีต้องแพ้สามนะ
อืม
ไปกลับต้องแบบนี้แล้วนะ
ครับ
คือทีมระดับนี้เนี่ยมันแปลกๆไหมพี่ธง
ไปถึงบีจี
อืม
ก็อย่างเออพี่ก็ในส่วนตัวพี่ก็วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วว่า
อืมอืม
ปีนี้ปีนี้บีจีเล่นไม่ได้ไม่ดีเหมือนปีแล้วหรอก
เออ
เพราะว่าจะถูกจับตามอง
อืม
จะถูกสเกล
อ่า
จะถูกทุกคนทำความระมัดระวังยกตัวอย่างเช่นเจอกับทีม บี จี แล้วก็เจอกับทีมทีมหนึ่ง
อืม
ในแมตช์ที่ใกล้เคียงกันถ้าพี่เป็นทีมหนึ่งที่จะต้องเอาตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดพี่จะเลือกเอาไปเล่นกับ บี จี
อ่าโอเคโอเค
อีกทีมหนึ่งจะเอาตัวผู้เล่นที่แบบถ้าต้อง rotation ได้
อืม
rotation
อืม
ครับ
ทีมนี้เพราะความเข้มมันก็ไปตกที่
อืม
บี จี มันก็มุ่งเข้าหา บี จี หมด บี จี ก็เจอโจทย์ยากๆแล้วก็มันก็เลยทำให้เป็นแบบมันเป็นมันเป็นเรื่องสัจธรรมอยู่แล้ว
อืมอืม อืมอืม อ่าพอคุณเก่งอ่ะคนก็อยากจะเอาชนะคุณไง
ใช่ใช่มันเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
เออ เออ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 
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องตามตามชลบุรีไม่น้อยนะ
อืมอืม
ชั่วโมงนี้บอกเลยว่าชลบุรีอ่ะดีกว่า บี จี อีก
อืมอืม
นี่พูดตรงๆดีกว่า
อ่าใช่ณเวลา
บีจีอีก
ใช่ใช่หมาย
นี้
ชลบุรีดีกว่าบีจีโอ้ชัดเจนเป๊ะเป๊ะเป๊ะดีกว่า
ถึงรูปแบบการเล่นนะ จริงจริง
บี จี อีก
พอตัวเลือกมันเยอะขึ้นก็เหมือนเขาก็คิดเยอะขึ้น
อืม
อ่าแต่พอสุด
เออแต่คำนี้คนคอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะตะกี้
ใช่ใช่เพราะเขาคิดเยอะอยู่แล้วครับเพราะเกมด้านข้างจริงๆเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าแกนของเขาอ่ะ เขาซ้อมมาเขารู้ว่าเขาชอบใครแต่สุดท้ายพอเขามาลองตอนนี้ต้องต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเขาเตรียม
อืม
เอ เอฟ ซี Champions League ก่อนเพราะว่าเขาไม่สตาร์ทลีก
อืม
พอเล่นแล้วจังหวะฟุตบอลมันน่าจะคนละอย่างกัน
อ่
ครับ
แล้วก็แล้วก็การการเล่นเกมคือเขาเตรียมเกมสวนแล้วก็โต้ตอนเล่น
า
เอ เอฟ ซี Champions League แต่พอมากลับมาไทยลีกเนี่ยมันมันต้องเซตเซตบอลแต่ว่าแต่ละแมตช์ตามวิธีการที่เขาแก้อย่างเกมท่าเรือก็เกินคาดคือไม่ได้ต่อบอลสวยแต่ก็เล่นบอลแบบบอล direct ไปข้างหน้าก็ได้ประตูนะครับแต่จุดที่มันทำให้ดู
อ่าใช่เพราะว่าเพราะเป็นทีมรองบอล อ่า ใช่
บี จี อ่อนลงไปคือเสียประตูง่าย
อืม
เออ
ผมว่าไปแก้เรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเสียประตูง่ายค่อนข้างที่จะแบบ โอ้โหผมว่ามันไม่มันไม่ควรเกิดขึ้นในยุคของเทกุซึ่งผลงานในซีซั่นที่แล้วมันเสียยากด้วย
อืมอืมอืม
เท่านั้นเอง